สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องแนวคิดที่เอ่อเรียกว่าทั้งท้าทายแล้วก็น่าสนใจมากๆนะคะ ของจวงจื่อปราชญ์จีนโบราณค่ะ
ครับผม
น่าทึ่งนะคะว่าปรัชญาเมื่อหลายพันปีก่อนเนี่ย มันยังแบบจี้ใจหรือให้แง่คิดกับชีวิตยุคดิจิทัลของเราได้ยังไง
ใช่ครับ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากข้อความเกี่ยวกับปรัชญาของท่านจวงจื่อนี่แหละครับ เป้าหมายคืออยากจะลองแกะดูว่า เอ๊ะ แนวคิดเรื่องอิสรภาพ มุมมองหรือการยอมรับความจริงในแบบของท่านเนี่ย มันจะให้มุมมองอะไรที่เป็นประโยชน์กับชีวิตเอ่อปัจจุบันของเราได้บ้าง
ค่ะ ก่อนอื่นเลยอาจจะต้องถามว่าจวงจื่อท่านเป็นใครกันแน่คะ ภาพจำคือเหมือนเป็นนักคิดอิสระมากๆเลย
ครับ ประมาณนั้นเลยครับ ท่านอยู่ในยุคที่ค่อนข้างวุ่นวาย แต่ก็เลือกที่จะไม่ยุ่งกับการเมืองนะ แต่หันมาสังเกตธรรมชาติ แล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายหน่อย
อืม
แล้วก็ถ่ายทอดความคิดผ่านเรื่องเล่าเปรียบเทียบ ที่แบบอ่านง่ายสนุก แต่ข้างในนี่โอ้โห ลึกซึ้งมากครับ
มีคติหลักอะไรที่พอจะจับใจความได้ไหมคะ
จะเจออิสรภาพที่แท้จริงข้างในครับ
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ มีเรื่องเล่าไหนที่เด่นๆไหมคะ
มีเรื่องที่คนมักจะพูดถึงกันบ่อยๆ ครับ เรื่องเออปลาคุนยักษ์กับนกเผิง
อ๋อ ที่ปลาตัวใหญ่ๆ กลายเป็นนก
ใช่ครับ ท่านเล่าว่ามีปลาคุนตัวมหึมาอยู่ในทะเล แล้วก็แปลงร่างเป็นนกเผิง บินทีนี่ปีกกว้างใหญ่ไพศาล ข้ามทะเลข้ามฟ้าไปไกลสุดๆเลย
เหมือนก้าวข้างขีดจำกัดตัวเองเลยนะคะ
ครับ แต่ทีนี้เรื่องมันมีต่อ คือมีนกกระจิบตัวเล็กๆ เห็นเข้าก็หัวเราะเยาะ บอกว่า โห จะบินไปไหนกันนักหนา แค่บินไปเกาะตามพุ่มไม้แถวนี้ก็พอใจแล้ว
เอ้า มีแบบนั้นด้วย
ครับ จุดสำคัญของเรื่องนี้ คือจวงจื๊อไม่ได้บอกนะ ว่านกเผิงดีกว่า หรือนกกระจิบดีกว่า
อือฮึ
ท่านแค่ชี้ให้เห็นว่าเอ่อโลกทัศน์หรือมุมมองของแต่ละชีวิตมันต่างกัน นกกระจิบไม่มีทางเข้าใจหรอกว่า ขอบฟ้าที่นกเผิงเห็นมันเป็นยังไง
อืม
แต่นกเผิงเองก็อาจจะไม่เข้าใจความสุขเล็ก ๆ ง่ายๆของนกกระจิบเหมือนกัน
ฟังแล้วนึกถึงเวลาเราเห็นชีวิตคนอื่นในโซเชียลมีเดียเลยค่ะ แบบอดเปรียบเทียบไม่ได้
ใช่เลยครับ นี่คือกับดักเป๊ะๆเลย ที่เราเจอกันในยุคนี้ จงจื๊อกำลังบอกว่า ความสุขหรือคุณค่า มันไม่ใช่ไม้บรรทัดอันเดียว แต่มันสัมผัสกับมุมมองของเรา บริบทของเรา การไปตัดสินตัวเองหรือคนอื่นด้วยมาตรฐานเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่ถูกตั้งแต่ต้น
งั้นข้อคิดก็คือต้องเข้าใจตัวเอง ยอมรับข้อจำกัดและศักยภาพของตัวเองให้ได้
ถูกต้องครับ เข้าใจแล้วก็ยอมรับมันให้ได้ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความสุขในแบบของเราเอง
พอพูดถึงเรื่องคุณค่า ก็นึกถึงอีกเรื่องค่ะ เรื่องต้นไม้ใหญ่ที่มันคดค้นงองอ ดูไม่มีประโยชน์
อ๋อครับ เรื่องต้นไม้ไร้ประโยชน์ ในสายตาช่างไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ช่างไม้เมินเลย บอกเอาไปทำอะไรไม่ได้ แต่สุดท้ายเพราะความไร้ประโยชน์นี่แหละ มันเลยรอดไม่มีใครตัด ยืนต้นอยู่ได้เป็นพันปีเลย
ครับผม
โห คิดแล้วมันมันสวนทางกับแนวคิดเรื่อง productivity หรือการต้องมีประสิทธิภาพตลอดเวลาในยุคนี้มาก ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันท้าทายความคิดเรื่องคุณค่าที่สังคมเรามักจะตีตราเลย จวงจื๊อกำลังชี้ให้เห็นว่า ไอ้สิ่งที่ดูไร้ประโยชน์เนี่ย บางทีมันคือหัวใจสำคัญของการอยู่รอดนะ
อือหือ
หรือบางทีการไม่พยายามเป็นประโยชน์ตลอดเวลาตามที่สังคมคาดหวัง มันอาจจะเปิดพื้นที่ให้เราได้พักผ่อน ได้เป็นตัวของตัวเองจริง ๆ หรือหลุดจากความกดดันก็ได้ครับ
เหมือนเป็นการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ
ใช่ครับ ทั้งในธรรมชาติและในตัวเอง ท่านเคยเปรียบเปรยไว้ทำนองว่า ม้าวัวมีสี่ขา นั่นคือธรรมชาติ แต่การเอาเชือกไปผูกหัวม้า หรือเจาะจมูกวัวเนี่ย นั่นมันเป็นฝีมือมนุษย์
อืม
คือมันสะท้อนว่าเราชอบเอากฎเกณฑ์สังคม บรรทัดฐานของเราไปฝืน หรือไปตัดสินธรรมชาติตามมุมมองของเราเองมากแค่ไหน
การยอมรับธรรมชาติอย่างที่มันเป็น อันนี้ก็น่าจะโยงไปถึงเรื่องที่เอ่อท่านทำตอนภรรยาเสียชีวิตได้ด้วยใช่ไหมคะ ที่เพื่อนไปเจอท่านนั่งตีอ่างร้องเพลง
ใช่ครับ เรื่องนั้นสะท้อนมุมมองเรื่องความเปลี่ยนแปลงและความตายของจวงจื่อได้ชัดมากเลย
ตอนนั้นเพื่อนๆก็คงตกใจนะคะ
ครับ แต่ท่านอธิบายว่า ตอนแรกท่านก็เสียใจนะ แต่พอนั่งคิดดูดีๆ ชีวิตคนเรามันก็เหมือนการเปลี่ยนแปลงของธาตุของฤดูกาลจากความว่างเปล่า มารวมตัวกันเป็นชีวิต แล้วสุดท้ายก็กลับสู่ความว่างเปล่า มันเป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรธรรมชาติ
ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบ
ถูกต้องครับ เพราะงั้นการไปนั่งเศร้าโศกเสียใจ ก็เหมือนกับการที่เราไม่เข้าใจธรรมชาตินั่นเอง การเข้าใจว่าความตายเป็นแค่การเปลี่ยนรูปแบบหนึ่ง มันช่วยให้เราก้าวข้ามความกลัว ความทุกข์จากการสูญเสียได้
ไม่ใช่แค่เรื่องความตายอย่างเดียวด้วยสินะคะ
ครับ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงอื่น ๆ ในชีวิตด้วย การเปลี่ยนงาน ความสัมพันธ์ หรือสถานการณ์ต่าง ๆ ถ้าเรามองว่ามันเป็นธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลง เราก็จะ เอ่อ รับมือกับมันได้ดีขึ้น
ฟังทั้งหมดแล้ว เหมือนจวงจื่อกำลังชวนให้เราลองทลายกำแพง หรือกรงทางความคิด ความคาดหวังที่เราสร้างขึ้นมาขังตัวเอง หรือที่สังคมสร้างให้เราเดินตาม เพื่อจะเจออิสรภาพจริง ๆ จากข้างในตัวเราเอง
ครับ เป็นการสรุปที่ดีเลยครับ และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแนวคิดที่ลึกซึ้งมาก ๆ ของท่านเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ จริง ๆ คงมีแง่มุมให้คุยต่อได้อีกเยอะเลยนะคะ งั้นสุดท้ายนี้อยากให้ฝากคำถามชวนคิดต่อหน่อยค่ะ
อืม ครับ ก็น่าคิดนะครับว่าในโลกที่มันเร่งรีบ กดดันให้เราต้องมีประโยชน์ตลอดเวลาแบบทุกวันนี้เนี่ย การที่เราลองเปิดใจรับความไร้ประโยชน์ในบางแง่มุมของชีวิตดูบ้าง หรือว่าฝึกที่จะยอมรับแล้วก็ไหลไปกับการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ อย่างที่จวงจื่อเสนอแนะเนี่ย มันจะช่วยให้เราเอ่อมีความสุขสงบ หรือมีสุขภาวะที่ดีขึ้นได้จริง ๆ หรือเปล่า อาจจะลองเก็บไปคิดทบทวนกันดูได้ครับ